สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chayaniss tarot 89 นะคะ ช่องที่เป็นการพยากรณ์ดูดวงด้วยปัญญาลิขิตนะคะ วันนี้นะคะมาในหัวข้อที่มีชื่อว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะแล้วก็มี plan หรือว่าจะ take action อะไรต่อนะคะ เราเป็น Pick a number นะคะ แล้วก็ยังเป็น podcast อยู่นะคะ ก็ ลองดูนะคะ เลือก number ที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะ มีทั้งหมด สาม กล่องด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือก number หนึ่งหนึ่งนะคะ เรามาดูกันซิว่าความสัมพันธ์ระหว่าง <coughs> ขอโทษด้วยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เจ็ดเหรียญ รอคอย มีการรอคอย หลักๆคือ energy เกี่ยวกับเรื่องของการรอคอย โอ้ consciousness of lack เอ่อขาดการติดต่อนะ ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ต่างคนต่างเครียดเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็เครียด เขาก็เครียดนะคะ มันไม่ได้ติดต่อกันเลย walking away move on มีใครคนใดคนหนึ่ง move on ถ้าคุณนี่มาดูเนี่ยเป็นผู้หญิง ฝ่ายหญิงเนี่ยจะ take action ในเรื่องของการ move on นะคะ เนาะ move on เพราะว่า เท่าที่ดูเนี่ยฝ่ายหญิงมี energy ในเรื่องของฐานะทางการเงินที่โอเค ก็คือดูแลตัวเองได้ ผู้หญิงหลายๆคนที่เข้ามาดูบางคนยังโสดอยู่นะคะ ก็คือคุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับความรักอะไรดีๆนะคะ เป็น energy นี้นะคะ ส่วน อ่าดูของเขาหน่อย The Sun อืม อ่า ฝ่ายชายนะ หรือถ้าคุณเป็นฝ่ายชายที่เข้ามาดูก็คือว่าคุณยังเชื่อเชื่อและมีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปกันต่อได้ เพียงแต่ว่าณช่วงนี้เนี่ยคุณรอคอยจังหวะอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็ มันมีเรื่องของการเงินที่คุณยังไม่มีความมั่นใจนะคะ หรือฝ่ายชายที่คุณถามถึงก็คือเขามีปัญหาเรื่องของการเงิน ที่ยังไม่มั่นใจแต่ว่าเขากำลังอยู่ในเส้นทางที่กำลังจะประสบความสำเร็จ Door to Romance เหมือนหนังแขกเลย คนเลือกกองนี้ คนหนึ่งวิ่งหนี คนหนึ่งจะวิ่งตามนะคะ ก็คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูก็คือคุณกำลังจะ move on ส่วนถ้าเขาเป็นผู้ชายก็คือเขากำลังรอเงินก้อนอะไรบางอย่างอยู่ ที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ใหม่ ถ้าแปลง่ายก็คือเขาอยากจะเป็นฝ่ายที่ดูแล take care คุณเนาะอืมนะคะ แต่คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกันนะช่วงนี้ คุณผู้หญิงอาจจะพยายามบล็อก คราวนี้มาดูกันค่ะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อ่า มีอะไรคั่นจังหวะตลอดเลยนะ แสดงว่าคนกองนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนรอบตัวเข้ามามีอิทธิพลแน่ๆนะคะ โอเค คราวนี้มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงตอนนี้นะคะ Page of Wands King of Wands อืม Energy เขาเนี่ย เทโฟกัสไปในเรื่องของการงานล้วนๆเลยนะ อืม เขาอยากจะได้ความสำเร็จอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่ นะคะ เขาเอ่อเท่าที่สัมผัสได้เลยก็คือเขาไปเทโฟกัสในเรื่องของการงานหนักมาก เขาอาจจะเป็นคนที่มีอาชีพที่ต้องรับผิดชอบอยู่หลายอย่าง อาจจะ สามสี่ อย่าง นะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยคือเขาเอาพลังงานเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆว่าเขาปล่อยให้คุณรอ เขาปล่อยให้คุณรอ แล้วเขารู้ว่าคุณรอนะคะ คือทำไมไม่รู้เขาถึงมั่นใจอย่างนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเหมือนกับขอเอาเวลาและพลังทั้งหมดเนี่ยไป เทโฟกัสให้กับเรื่องของงาน เพราะมีแต่ไพ่ของ Wands ออกมานะคะ แล้วก็มี Cups นิดหนึ่ง ก็คือเหมือนกับว่าเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เขามองคุณอยู่นะ เขามองคุณอยู่ เขา เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้ว ถ้าถามว่าเขาเลือกเราหรือยัง แม่หมอค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเลือกคุณมานานแล้วด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาต้องรีบกอบโกยอะไรบางอย่างกับเรื่องของการงานและการเงิน เขาขอเวลาแค่สามเดือนเองไปเคลียร์เรื่องของงานนะคะ แล้วก็เขาจะกลับมา มอบความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณ เพราะมี The Magician ตรงนี้ขึ้นด้วยนะคะ เขา เอาง่ายๆอ่ะ คือเขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่ และเป็นคนในสเปคเขาเลยนะ เพราะว่าคุณเป็นคนเดียวที่มีความเข้าใจเขา แล้วก็เอาเขาได้อยู่หมัดในทุกเรื่อง คือเขาว่ายอมคุณคนเดียวเลยนะ เขาไม่ได้เคยยอมใคร คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนเก่งมาก แล้วเขาชื่นชอบชื่นชมในความสามารถทั้งหมดที่คุณมี ในองค์ความรู้ในภูมิความรู้ที่คุณมีทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าคนแบบคุณมันมันไม่ได้หาอยู่ได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างชอบคุณมากๆ แต่ว่าณเวลานี้ถ้าเขาหายไปก็คือเขาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็การเงินนะ อ่า มี Nine of Wands ตรงนี้นะคะ สองถ้วย เขาไม่กล้ามีใครใหม่ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาเอ่อ เขารู้ว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะพิชิตใจคุณได้ แล้วทุกๆอย่างที่เขาทำมากับคุณทั้งหมดเนี่ย คือเขา เขามีความพยายามมากในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะปล่อยคุณไปไหมไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูบางคนอยู่ในความสัมพันธ์มาแล้วระยะเวลาเกือบจะสองปีด้วยกัน สองปีเก้าเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาอยากจะกลับมาแน่ๆ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่กล้ามีคนอื่น เพราะเขารู้ว่าถ้ามีปุ๊บ เขาจะสูญเสียคุณไปแน่ๆนะคะ อันนี้มันเป็นความรู้สึกที่เขามีกับคุณ The Star มาตรงนี้นะคะ Nine of Wands คือเขารู้ว่าคุณยังไม่มีใคร เพราะว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่ สนใจในเรื่องของการงานมากๆ คุณอาจจะเคยล้มเหลวมาก่อนหรือเพิ่งเปลี่ยนงานหรืออะไร มีการเริ่มต้นใหม่ของคุณเหมือนกัน แล้วคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เขารู้จักคุณดีว่าคุณน่ะจะไม่เอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เขารู้สึกว่า รอ การรอเนี่ย ครั้งนี้ถ้าเขากลับเข้ามาเนี่ย เขาจะมามอบ commitment ในลักษณะคบจริงจังนะ ไม่ได้มาแบบคบแค่เป็นแฟนนะคะ อืม ก็นะคะว่ากันไป คราวนี้เนี่ยถามว่าเขาจะ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้ อ่า มันมีแนวโน้มว่าเขาจะติดต่อกลับมานะคะ สักระยะหนึ่งเพราะมีความ Queen of Pentacles ค่อนข้างนาน Queen of Pentacles ก็คือการกลับมาในครั้งนี้เนี่ย จะเข้ามาในลักษณะของเพื่อน หรือเข้ามาในลักษณะที่มาเล่าให้คุณฟังว่าเขาสำเร็จอะไรแล้วบ้าง แล้วเขาอยากจะดูแล take care คุณนะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ Tower มันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรื่องของการเงินเขาดีขึ้นแบบดีขึ้นจริงๆอ่ะ เขาจะกลับเข้ามาแบบเร็วมากๆ เพื่อที่จะพาคุณไปกินข้าวไป take care อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เหมือนคนคนนี้นะตามจริงแม่หมอว่าเขาไปดูดวงมาแล้วแหละ เขาหวงแหนคุณแล้วก็หวงแหนความสัมพันธ์นี้มาก เขามีความเป็นห่วงคุณตลอด เขาอาจจะมีเพื่อนที่คอยดูแลคุณอยู่ คือเพื่อนสนิทเขาก็ได้อาจจะคอยดูแลคุณอยู่ หรืออาจจะคอยรายงานเขาตลอดว่าเขาว่าคุณทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย คือเขาไม่ติดต่อมาโดยตรง เพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณรับรู้ความเคลื่อนไหวของเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีภาระเรื่องของหนี้สิน หรือปัญหาชีวิตอะไรค่อนข้างเยอะที่เขาไม่อยากให้คุณไม่สบายใจไปกับเขาอะนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเป็นห่วงนะ เพราะฉะนั้นเขากลับมาแน่ๆ ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ กลับมาติดต่อกลับพามาดูแล take care พาคุณไปทานข้าวนะ โอเคนะคะ น่าจะครบถ้วนสำหรับคนที่เลือก number นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ คนที่เลือก number สองสองนะคะ เรามาดูกันนะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง Devil เจอกัน พบกัน เดทกัน ชอบกัน อืม เอ่อ หลายคนที่เข้ามาเลือกกองนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์อาจจะเป็นเรื่องของแชท dating ออนไลน์หรือว่าเรื่องของการแบบเพิ่งเดทกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันยังมีความไว้เชิงกันอยู่ก็เป็นไปได้ ก็คือดูๆกันไปอยู่ยังไม่ได้แบบอะไรมากมาย อืม ฝ่ายหญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดู คุณยังไว้ตัวอยู่ คุณยังไม่เปิดเผยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณยังไม่มั่นใจ หรือคุณยังมีฟอร์ม ยังมีการวางเชิง ส่วนฝ่ายชายที่คุณถามถึงเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ open มาก ค่อนข้างเป็นคน lively มีเอ่อมีชีวิตชีวา แล้วก็ค่อนข้างแบบ open mind คือเขาไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้อง end up กันด้วยการเป็นแฟนอย่างเดียว คือจะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็ได้ แสดงว่าเป็น energy ของการเดทอะไรใหม่ๆนะคะ discovery โอ้ สัญญาณความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างดีตรงที่ว่า เขาก็ชอบคุณ เพราะเขาชอบที่คุณมีความอีโก้ มีอะไรที่แบบว่ามี secret มีอะไรที่มันดูลึกลับซับซ้อนทำให้เขาอยากจะค้นหานะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจในการเดทนี้หรือในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะนะ เออ นะคะ น่าจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าใครที่ไม่ใช่ energy นี้ก็ต้องเลือกกองอื่นดูนะ อันนี้มันเหมือนเป็น new new dating การเดทอะไรใหม่ๆนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ช่วงนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ โอ้ Wheel of Fortune อ่า คนคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ทำแต่งานนะ อืม แล้วก็เขารู้สึกว่าโชคชะตาส่งมาให้ได้มาเจอคุณ แบบว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะได้เจอคนที่เขาแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย เออ เขา เขาไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้เขาจะมีแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาค่อนข้างอยู่ อยู่แต่กับงาน คนนี้เดินทางบ่อยด้วยเนาะ เขาชอบคุณมากนะคะ เขาชอบคุณมาก เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ แล้วก็ เขาอยากที่จะลองเดทกับคุณ อยากที่จะลองมีค้นหาอะไรในตัวคุณน่ะ เขาอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้น อยากจะตามจีบตามตื้อให้สำเร็จ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเขาดี อย่างที่แม่หมอบอกมันเป็น energy ของการ dating ใหม่นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ เนี่ยเขารู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่มีคุณเข้ามาในชีวิตเขานะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณเป็น The Empress เลย เป็นคนที่มีพร้อมทั้งเรื่องของการเงินฐานะรูปร่างหน้าตา ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไรที่ challenge และท้าทายสำหรับเขามากนะคะโอ้ เขามองคุณดีมากๆเลยอะ The Star The World เขาเอาเป็นว่าคนกองนี้นะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ แล้วเขาอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ อยากจะลองเสี่ยงดู ซึ่งเขาไม่ได้ซีเรียสว่าคุณจะรับรักเขาหรือไม่ แต่เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุด อ่า เนี่ย Queen of Wands คือเขามองคุณดีมากๆ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัว เขามองว่าคุณเป็นคนที่ครบอะครบเครื่องนะคะ แล้วก็ เป็นคนดูดีอะทำงานดีทำงานเก่ง ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าชอบ เขาอยากที่จะ คบหาดูใจกับคุณดูอะไรเงี้ย ซึ่งเขารู้นะว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันค่อนข้างมาก แต่ว่าเขาก็อยากจะลองเดทดูอะไรเงี้ยนะ นี้เขามีความเชื่ออะไรที่ค่อนข้างรู้สึกว่าคุณเป็น destiny แล้วเขารู้สึกว่าคุณโสดมานานแล้ว เขารู้สึกว่าโอเคในเมื่อถ้าคุณโสดมานานแล้วทำไมคุณไม่ลองเปิดใจที่จะเรียนรู้เขาดูบ้าง เราก็ลองเรียนรู้กันไป ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ย คนนี้แบบค่อนข้างมองโลกในแง่ดีมากๆนะคะ อืม แต่เขารู้นะว่าคุณอาจจะปฏิเสธเขา เพราะเขาดูทีท่าคุณดูยังไม่ค่อยที่จะตื่นเต้นที่จะได้คุยกับเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค คราวนี้มาดูกันค่ะว่าเขาจะ take action อะไรหลังจากนี้นะ เขาจะ take action อะไรหลังจากนี้คะ สิบไม้เท้าค่ะ The Strength คนคนนี้ยังทำอะไรเป็นรูทีนอยู่ หมายถึงว่าทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ ชวนคุณไปกินข้าวเดิมๆ ไปดูหนังไปอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีความพยายามในความสัมพันธ์นี้ เพราะเขารู้ว่าคุณต้องการคนที่สม่ำเสมอใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพยายามชวนคุณไปเดท ชวนคุณไปกินข้าว รายงานคุณเป็นเวลาเดิมๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ตามตื้อ ถึงคุณจะปฏิเสธเขาก็จะพยายามตามตื้อ เขาง่ายๆจะจีบให้ติดนั่นแหละนะ เออนี่คือ action ที่เขาจะทำ ถึงแม้ว่าสุดท้ายอะ final จะ end up ที่เขาจะไม่สมหวังก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ การ take action จากฝั่งเขานะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ย เขาอาจจะพาคุณไปเจอพ่อแม่ก็เป็นไปได้ แต่ว่าเขาไม่เขาเข้าใจนะถ้าคุณจะปฏิเสธเขา เพราะว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนแรกที่ถูกที่ปฏิเสธเขาไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เสียหายที่จะเสี่ยงจีบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะคะ น่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับคนที่เลือก number สองสองนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือก number สามสามนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง แล้วก็จะ take action อะไรบ้างนะคะ คราวนี้มาดูก่อนนะว่าความสัมพันธ์นี้มันอยู่จุดไหนแล้วก็เป็นยังไงอยู่นะคะ มีการทะเลาะกันค่ะ มีการเลิกลา มีการทะเลาะกันแน่นอน Ace of Cups โอเค ตอนนี้เนี่ยต่างคนต่างไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย คือแม่หมอไม่ได้รับ energy ว่ามันจบแล้ว คือมันจบแค่แป๊บแป๊บมันมันจบเพราะเรื่องความไม่เข้าใจกันแล้วต่างคนต่างทะเลาะและเอาชนะกัน มันเป็นเรื่องของการเอาชนะกันนะคะ เพื่อที่จะได้ในสิ่งตัวเองต้องการ เขาต้องการแบบนี้คุณต้องการแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการทะเลาะกัน นะคะ แต่ไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องอะไร นะอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเดิมๆที่มันเคยมีอยู่แล้ว ความนิ่งเงียบของคุณ ความต้องการที่คุณมี คือคุณต้องการ commitment หรือว่า หรือว่าเขาต้องการ commitment หรือว่าต้องการที่จะ แสดงอิทธิฤทธิ์ให้คุณเห็นว่าเขาเป็นคนอย่างเงี้ยคุณรับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งคุณก็บอกคุณรับไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยนะคะ มันน่าจะมีเรื่องของคำพูดอะไรบางอย่างด้วยที่กระทบกระเทือนใจกันพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทั้งคุณและเขาเนี่ยกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างยังคิดถึงถึงกันมากๆนะคะ ก็ก็ยังแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีความเป็นเด็กทั้งคู่นะคะความสัมพันธ์นี้คือไม่ไม่ยอมกันแล้วก็เอาชนะกัน นะคะ คราวนี้มาดูหน่อยว่า energy ที่เหลือคือยังไงบ้างนะคะ โอเค ตัวคุณเนี่ย อืม ตัวคุณเองเนี่ย มีความมั่นใจในตัวเองนะ คุณรู้ว่าตัวเองมีดีอะไรบ้าง คุณค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมากนะ เวลานี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีดี คุณโอเค คุณอยู่ด้วยตัวเองได้นะคะ แล้วเขาจะต้อง คุณมีคำตอบชัดเจนว่า ให้อภัยก็ได้ แต่ต้องทำแบบนี้ คุณถึงจะโอเค ส่วนตัวของเขาเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี จะไปซ้ายไปขวา ยังไม่ได้ตัดสินใจเลย ยังอยู่ในจุดจุดเดิมอยู่นะคะ อืม ซึ่งตัวคุณเนี่ย move on แล้วนะ ตัวคุณ move on แล้ว แล้วก็แฮปปี้กับตัวเองที่มีอยู่ ถึงจะคิดถึงเขาก็ตามนะ อ่ะ ตัวเขา โอเค ตัวเขามีการปรึกษาหมอดู มีการถามผู้รู้ว่าจะทำยังไงดี นะคะ เหมือนเขามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำอยู่ อาจจะเป็นหมอดู หรืออาจจะเป็นแบบ โหรหรืออะไรก็ได้อยู่กับหมอดู หรือผู้ใหญ่จริงๆที่อาจจะคุณพ่อคุณแม่เขาก็ได้ เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดีไปซ้ายหรือไปขวานะ เนี่ยแต่เขามีการปรึกษาผู้ใหญ่นะ เขาไม่ตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งคนคนนี้มีการวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของอนาคต เอ่อ เรื่องของหัวใจ เรื่องของความรักนะคะ แน่นอนเขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี แสดงว่าเขากำลังวางแผนในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เรื่องของธุรกิจการงานอนาคต นะคะ ตัวเขาเองอาจจะกำลังมีการเดินทางนะคะ เดินทางมามอบหัวใจอะไรหรือเปล่า อืม แสดงว่าถ้าเท่าที่ดูเนี่ย ตอนนี้ indecision ก็คือเขาค่อนข้างระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้ตรงที่ว่า เอ่อตัวเขาเองไม่มีความมั่นใจเลยในเรื่องของฐานะทางการเงิน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ ซีเรียสเรื่องนี้อ่ะเขามองว่าการที่เขาจะให้ commitment กับใครได้เขาไม่อยากจะอายสังคมที่ว่า ให้ผู้หญิงมีมากกว่าแล้วมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือเขาค่อนข้างอยากที่จะ เป็นผู้นำในครอบครัวหรือว่ามีความรับผิดชอบในชีวิตนะให้ดูดีอ่ะเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเขาว่าสามารถดูแลผู้หญิงคนคนหนึ่งได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างเครียดแล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่เยอะพอสมควรเลยว่าเออจะทำยังไงดีคือแสดงว่า energy ของเขาก็ค่อนข้างอยากจะมี commitment แล้วแต่ว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่รับผิดชอบสูงก็อยากจะ กลับเข้ามาดูแลความสัมพันธ์นี้ในฐานะที่เป็นแบบความสัมพันธ์จริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมเขาค่อนข้าง มีความเป็นผู้นำอะอยากจะดูแล take care นะคะแล้วก็เอาเป็นว่าจริงๆอะเขาเขาว่าคุณเป็นคนที่ ที่เขาอยากจะเลือกมาเคียงข้างในชีวิตเพียงแต่ว่านะตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับเขาเองจะต้องไปโฟกัสเรื่องของการเงินการงานให้สำเร็จก่อนเพื่อที่จะได้กลับมาหาคุณในเวอร์ชั่นที่มันดีกว่านี้พร้อมกว่านี้ไม่ใช่ว่าแบบ เอาเอาความเดือดร้อนมาให้คุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งผู้ใหญ่เขาก็เห็นด้วยแล้วก็ไม่อยากให้เขารีบร้อนคืออยากจะให้โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเขาอยากจะมี commitment นะคุณอืมเขาอยากจะมี commitment แต่ว่าเขาก็กลัวนะเขาก็กลัวแล้วก็ เขารู้ว่าตอนนี้คุณมีกำแพงกับเขาไปแล้วแหละอืมนะแต่ว่าเขาจะดึงเอาความสัมพันธ์นี้กลับมาเพราะว่าคุณเป็นคนรักที่ดีและ match กับเขานะนี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึก อ่ะมาดูกันอีกว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะตอนนี้ มันอยู่ไกลกันเนาะก็ หกไม้เท้าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่อยากจะให้ค่อยเป็นค่อยๆไปพร้อมกับเรื่องของการงานแสดงว่าช่วงนี้เขาเขาเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปวางแผนในเรื่องของการสร้างครอบครัวด้วยแล้วก็เขาจะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้มันหายไปนะคะเพราะว่าเขาเองเนี่ย จะกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันมี Wheel Fortune และ The World ขึ้นคือเขาเชื่อมั่นนะว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขาคุณเองน่าจะรู้สึกลึกๆเหมือนกันเพียงแต่ว่าณโมเมนต์นี้คุณไม่พอใจที่เขาพูดจาไม่ดีกับคุณเนาะคุณก็เลยเลือกที่จะอยู่กับตัวเองแล้วก็หายแล้วไปรู้คุณค่าของตัวเองนะคะ คือจริงๆอ่ะคนคนนี้ถ้าอยู่ใกล้เขาแทบจะพุ่งมาหาคุณมาเจอเลยนะ เออคือไพ่ออกมา <coughs> ไพ่ออกมาดีมากจริงๆนะคะ Ace of Pentacles หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกที่มาดู Channel แม่หมอวันนี้เนี่ยดวงความรักของคุณกำลังดีนะ หลายๆคนที่เข้ามาดูนะคะ อยู่ในจุดที่เออมันผ่านความทุกข์ใจมานานแล้วนะคะ Five of Wands อยากจะกลับมาขอโทษอะไรที่เคยทะเลาะกับคุณหรือว่าเคยทำให้คุณรู้สึกเข้าใจผิดมาโดยตลอด ซึ่งจริงๆแล้วเขาเขาอยากจะบอกคุณแค่ว่าเขามองคุณคนเดียวเขามีคุณคนเดียว แค่นั้นเลย อันนี้คือ message ที่เขาอยากจะบอก คือเรื่องต่างที่ผ่านมาทั้งหมดที่คุณกับเขาทะเลาะ <coughs> โทษค่ะ ที่คุณกับเขาทะเลาะกันแสดงว่าคนที่ดูไพ่นี้อยู่อาจจะไม่สบายนะ คือเอิ่มเขาอยากจะขอโทษในสิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกสับสน ว่าเขามี choice มีตัวเลือกเยอะจริงๆ เขาเลือกคุณคนเดียวนะอ่านะคะเขาเขาเข้าใจว่าคุณรอเขาอะอืม แล้วก็เขาอยากที่จะกลับมาทำอะไรดีๆให้กับคุณ ไม่อยากให้คุณเจ็บปวดเหมือนที่เคยเป็นแล้วนะคะ แล้วก็การกลับมาในครั้งนี้เนี่ย เขารู้ว่าคุณจะให้เขาเป็น choice นะ แต่เขาจะ take a chance นี้ก็คือเขาจะรับโอกาสเนี้ยเพื่อที่จะเป็นตัวจริงสำหรับคุณนะ อืม แล้วก็มีความกังวลมากเลยนะ เพราะว่าเขากลัวว่าคุณอยู่กับเขาจะมีความสุขไหม เพราะเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกบึ้งตึงกับเขาแล้วดูเหมือนไม่มีความสุขเลยที่มีเขาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจริงๆมันอาจจะมีการไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะไม่พอใจอะไรหลายๆอย่างในตัวเขานะตอนนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างแคร์คุณมาก แล้วก็คิดมากเรื่องของคุณ เพราะฉะนั้นเขาเก็บรายละเอียดทุกอย่าง เขาอยากให้คุณอยู่กับเขาแล้วมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำลังคิดอยู่ว่าแล้วคุณจะมีความสุขไหมถ้าอยู่กับเขานะคะ ซึ่งณตอนนี้เขาคิดว่าเขาอยากจะกลับมามอบอะไรที่เป็นสินทรัพย์เงินทองหรือว่าการดูแลดีๆอะไรให้กับคุณน่ะ เดี๋ยวเขาขอเวลาไปสร้างเงินนิดนึงนะคะเนี่ยเขาอยากจะกลับมามี commitment จริงๆ ถ้ามันมีปัญหาเรื่องของคนรักเก่าๆ ความสัมพันธ์อะไรเก่าๆทั้งคุณและเขา เขาอยากจะขอให้คุณตัด ตัวเขาเองก็กำลังตัด ซึ่งจริงมันจบแล้ว เขาอยากจะบอกเขาจบแล้ว เขาจบกับคนเก่าแล้ว เขาเตรียมพร้อมที่จะเริ่มต้นการมี commitment ใหม่ มีครอบครัวใหม่นะคะ แล้วก็เขาพร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นจริงขึ้นมานะคะ โอเค happy จังเลยนะ ก็เป็น energy ที่ดีนะคะ แล้วก็ดีมากจริงอ่ะความสัมพันธ์นี้เขาจะ take action อะไรต่อคะ King of Wands ตอนนี้เหมือนเขาไปโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ คือเขาอาจจะทำอะไรแล้วด้วยเหมือนกัน แต่ณตอนนี้ยังไม่เห็นภาพที่เขากำลังคิดว่าจะทำยังไงกับคุณ เพราะว่าณโมเมนต์นี้เขาขอไปซ่อมแซมธุรกิจการงานที่มันเคยเสียหายไปก่อนนะคะ เขาขอคิดทีละเรื่อง เขากลับไปโฟกัสในเรื่องของการงาน นะแล้วก็อาจจะมีการศึกษาอะไรเพิ่มเติมซึ่งตัวเขาเองอะคิดว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยรอคุณอารมณ์ดีขึ้นใจเย็นแล้วก็ให้อภัยเขาเนี่ยเขาจะกลับมาเจอคุณนะกลับมาติดต่อพาคุณไปทานข้าว พาคุณไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้คุณรู้สึกใจเย็นสบายใจมากขึ้นนะคะเขาจะค่อยๆเข้ามาพาคุณไปกินข้าวพาไปดูหนังฟังเพลงทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นกลับมาสนิทกันใหม่แล้วก็ค่อยๆค่อยๆปรับปรับตัวเข้าหากันเรียนรู้อะไรกันใหม่นะคะแล้วก็ ก็ถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะช้าไปบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาเลือกแล้วเขาเลือกคุณนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าคุณจะปฏิเสธเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเขามั่นใจว่ายังไงอ่ะคุณกับเขาก็ได้ไปกันต่อเพราะว่ามันมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแสดงว่าคุณเขาอาจจะเคยพาไปเจอพ่อแม่กันแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมั่นใจว่า มันมันการที่เราจะมีแฟนอ่ะมันไม่ได้ว่าง่ายเพราะว่ากว่าจะไปเจอเพื่อนเจอพ่อเจอแม่เจออะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลามากเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เขาไปเอาตัวเองไปเสี่ยงความสัมพันธ์ใหม่ๆอ่ะเขาก็ไม่อยากจะทำแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะไปต่อและทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วเขาก็รู้จักคุณด้วยว่าคุณเป็นคนที่ห่วงเนื้อห่วงตัวไม่ได้แบบว่าให้ใครเข้าใกล้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะนิ่งไปเขาจะกลับมา rebirth วันใหม่ทำให้สำเร็จนะคะอืม ตัวเขาจะ take action ซึ่ง ช่วงนี้เนี่ย คุณเองอาจจะเริ่มมองหาคนใหม่ๆนะคะแต่มันเป็น past life relationship ในยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดนะคะซึ่งตัวคุณเนี่ยอาจจะเอาเวลาไปโฟกัสและพัฒนาตัวเองก่อนก็เป็นไปได้นะคะต้องรอ take การ take action จากเขาดูนะโอเคน่าจะครบถ้วนนะคะคนที่เลือกกล่องที่สามนะแล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ